อาโล สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเกม Identity ไฟว์ ที่น่ารักทุกคนเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสายจูเท้าไฟ สายล่าขาโหด หรือนักถอดรหัสปั่นไฟมือทองทั้งหลายทั้งแหล่เลยนะคะ เข้าช่องนี้มาก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคน เข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือไม่เคยกด subscribe กับ Jubjang เลยเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe เอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Jubjang และเราก็จะได้มาเจอหน้าค่าตากันแบบนี้บ่อยๆด้วยเนาะ ณ ตอนนี้นั้นเกม iden ของเราเนี่ยก็มีการรออัปเดตเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้นะหลายๆคนเนี่ยก็คงได้ฮือฮากับ skin ใหม่ๆกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ยังมีการ collab ยังมี map ใหม่และตัวใหม่อื่นๆอีกมากมายรอคอยการอัปเดตของเราอยู่ณตอนนี้นะคะ แต่ว่าล่าสุดนี้ทางทีมงานก็ได้มีการประกาศมาว่า iden ของเรานั้นกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนิดหน่อย แต่ก็ส่งผลกับตัวเกมอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวจนแฟนๆหลายคนเนี่ยบ่นกันเยอะมากๆเลยว่า dev แกงฮันหนักมาก เหมือนแกล้งพี่ hunter ของเรายังไงอย่างนั้นเลย ครั้งนี้เนี่ย Jubjang ก็เอามาแปลให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะคะ ว่าจะมีการปรับอะไรเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงไปบ้าง เอาเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันทีละข้อเลยดีกว่าค่ะ Let's go อย่างแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าจะมีการปรับความคืบหน้าของการถอดรหัส คือเมื่อถอดรหัสผิดพลาด จะลดความคืบหน้าจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ข้อ สอง ถ้าถอดรหัสครบทุกเครื่องแล้ว ประตูทางออกจะปรากฏ แสดงออร่าให้เห็นได้ตลอด หมดปัญหาหลงทางแล้วก็หาประตูทางออกไม่เจอกันเลยทีเดียว และการปรับตัว cowboy นะคะ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เวลา cowboy เหวี่ยงเชือกเพื่อช่วยเพื่อนจะพลาดกันบ่อยๆ รอบนี้เตรียมมองออร่าให้ดีๆเลย เพราะเวลาเล็งแล้วดึงจะได้มีออร่าบอกนะคะ ทำให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น และอันสุดท้ายของ cowboy นั้นก็คือ cowboy จะไม่สามารถเล็งเป้าหมายผ่านช่องว่างเล็กๆได้อีกแล้วนะคะ ตอนนี้คือตรงประตูของโรงงานจะไม่สามารถเหวี่ยงเชือกได้ แต่แผนที่อื่นๆเนี่ยก็จะยังไม่ได้ปรับนะคะ อาจจะต้องรอดูกันอีกทีนึงเนาะ ซึ่งณขณะนี้นั้นเซิร์ฟ test เขาเนี่ยก็ได้มีการ test กันอยู่นะคะแฟนๆหลายคนเนี่ยก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสงสาร hunter ของเรามากๆเลยนะ เพราะว่าข้อแรกเนี่ยเวลาถอดรหัสผ้าจะลดแค่ สองเปอร์เซ็นต์ จาก สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ข้อ สอง เวลาถอดรหัสเสร็จเนี่ยจะแสดงออร่าให้ได้เห็นกันตรงนี้เนี่ยก็ทำให้แฟนๆหลายคนนั้น บ่นกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะ การปรับครั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ จุ๊บแจงจะลองอ่านดูเนาะแล้วก็พิจารณากันมาได้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าความคิดของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยจะเหมือนกันหรือว่าต่างกันขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นสาย Survivor หรือว่า Hunter เลยนะคะ ครั้งนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นไปนิดนึงเนาะแต่จุ๊บแจงก็เอามาให้ดูกันแล้วนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกันเนาะและถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของจุ๊บแจงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือน และสามารถกดเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยเนาะส่วนครั้งนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย